ผมพูดแบบไม่เชียร์นะ ที่เนี่ยของจริงไม่ต้องคิดมาก
คอร์ส Data เนี่ยแหละ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ได้งานด้วย
Guest speaker ก็ดีมากๆครับเพราะมันดูย้อนหลังมันจะได้เห็นมุมมองจากหลายๆ business ผมว่าอันนี้คุ้มละคุ้มมากจริง
พอเราได้เรียนเรากลับไปทำกราฟแบบเดิมไม่ได้แล้วอะ
ผมจะมีได้ไป expat ที่สิงคโปร์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเหตุผลแล้วกันที่ทำให้ไปได้งานที่แบบเราอยากทำที่นู่น
เป็น engineer ทำงานดูแลทางด้าน Network Operation นะครับ
เปิดบริษัท Production House แล้วก็ขยับมาทำเป็น Media Agency ครับผม
ทำเรื่อง control เรื่อง risk internal audit เกี่ยวกับ process ค่ะ
เป็นนักศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 4 นะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์ครับผม
ดูแลพวกโครงการทั้งแนว strategic planning แล้วก็การ develop business
เราอยากวิเคราะห์เองบ้าง เพื่อที่จะตอบลูกค้าได้ว่าทำไมมันถึงต้องเป็นแบบนี้นะ แล้วมีเหตุผลอะไร support
อยากจะรู้จักเรื่องของสายงาน Data มากขึ้นว่าจริงๆแล้วมันมีวิธีคิดวิธีการยังไงที่ทำให้มันจัดการข้อมูลได้อย่างง่าย
เราก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราลองมาทำอ่ะเราจะชอบมันจริงๆหรือเปล่าสายงานเนี้ยจริงๆแล้วมันคืออะไร ผมว่าคุ้มก็คือถ้าแบบย้อนกลับไปได้อะไรเงี้ยถามว่าจะกลับมาลงหรือเปล่าผมก็มั่นใจว่ากลับมาลงแน่นอน
การสอนนี่คือพี่ต้านี่คือเราให้10เลยเพราะว่าพี่ต้าเขาเป็นคนสอนอะไรที่ยากๆอ่ะให้เข้าใจง่ายๆ
มันคุ้มมากว่าพอมันได้เรียนจริงๆแล้วเนี่ยคือมันยังมีอีกหลายๆ part ที่เราแบบตกหล่นไปในสิ่งที่เรามั่นใจว่าเรารู้หมดแล้วอะ
ทีมงานทุกคนเนี่ยเขาดูแลดีมากเลย
พี่ TA ดีดีดีมากผมนัดนอกรอบไปหลายรอบก็พี่ๆเขาแบบช่วยเยอะมาก
แอดมินทำงานตลอดเลยอะผมบอกเลยเยี่ยมสุดยอดมากเลย แล้วก็แบบว่ามันเป็นคำถามที่มันไม่ได้อยู่ในคลาสเนาะเขามาแก้ปัญหาให้เราเขามาช่วยเราอะครับ
ผมเรียนแบบคอร์สแบบ Data Analytics มาเยอะเหมือนกันจุดหลักๆเลยที่ผมชอบคอร์สของ Skooldio อ่ะคือแบบมันมีโอกาสได้ทำ Capstone Project
ไม่ได้คิดว่าเขาจะสอนแนวคิดเยอะขนาดนี้ หรือไม่ได้สอนการเอ๊ะกับข้อมูลเยอะขนาดนี้ มันทำให้พาได้แนวคิดได้เอาจุดเอ๊ะพวกนั้นอะที่เขาสอดแทรกมา เอาไปใช้ได้แบบเยอะมาก
เรียกว่าเปลี่ยนความคิดเราไปหลาย ๆ อย่างเลย ตั้งแต่แบบการจัด format ของ Data ให้มันแบบ visualize ง่าย ๆ เวลาเราทำกราฟอะไรเงี้ยคือเราแบบเรากลับไปทำกราฟแบบเดิมไม่ได้แล้วอะ
ผมจะมีได้ไป expat ที่สิงคโปร์ประมาณปีหนึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งเหตุผลแล้วกันที่ทำให้ไปได้งานที่แบบเราอยากทำที่นู่นด้วยเพราะว่าเขาปูพื้นให้ตั้งแต่ต้นยันจบเลยครับ
เอางี้แล้วกันผมพูดแบบไม่เชียร์นะ ผมบอกเลยไม่ต้องลังเลที่นี่ดีที่สุดได้ลงมือทำพร้อมทั้งวิธีคิดที่นี่ของจริงไม่ต้องคิดมาก
คอร์ส Data เนี่ยแหละ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ได้งานด้วย
ใครที่ยังลังเลกับตัวเอง หรืออยากจะไปเริ่มงานที่มันมีtitle เก๋ๆแบบ analyst ลองมานี้ก่อนว่ามันจะตอบโจทย์ได้เบื้องต้นว่าเราจะรอดหรือเปล่า
พอเรียนอันนี้แล้วจริงๆแล้วอยากบอกว่าไม่ต้องคิดแล้วครับก็คือมาเรียนเลยดีกว่าเพราะว่าเสียดายมากที่เราไปเสียเวลาคิดมาลงเถอะ ครับมาเรียนด้วยกันผมว่าสนุกแน่นอนจริงๆ